สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน พี่น้องทั่วโลก พบกับช่อง Sawnok Channel คือ บรรยากาศดีสดชื่นค่ะ เห็นบ่คะ ดอกไม้ Sawnok ห้อยต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งงามบ่คะงามเลยเด้อดอกไม้ Sawnok เห็นบ่ เบิ่งลูกสาว ลูกสาวนางงามพารวยหนาว บ่คะบ่คะ ดอกไม้งามงาม Sawnok เป็นคนมัก ฝนเด้อค่ะ Sawnok บ่ย่านฝน ชอบฝน กางร่มก่อนค่ะกางร่มก่อนสิพายางเลาะเบิ่งก่อน บ่คะ เนี่ย สวยๆดอกสดชื่น ถ้าดอกไม้ ไอ้ช่วงนี้ฝนตกนะคะจะสดชื่น นะคะ ยางยางยางพี่น้อง ยางยาง ตากฝนตากฝน โอ้ยเย็นมากมีแฮงเด้มื้อนี้ แต่นอนเว้นคัก โอ้ Sawnok พามาเบิ่งสวนตอนฝนตกค่ะ โอ้ฝนตกอะสดชื่น แฮงค่ะอากาศดีดี เห็นบ่คะ พริกค่ะพริก กำลังออกดอกค่ะ เห็นบ่คะ นกวาสิมาอัน เก็บมะเขือกับถั่วไปทำแกงไตปลาค่ะ เบิ่งมะเขือ Sawnok พี่น้อง เห็นบ่คะ หน่วยใหญ่ใหญ่นี่นะยังบ่แก่เต็มที่เลยค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ แต่ว่ายังหากระออกค่ะหากระออกนี่ค่ะ เห็นบ่คะ Sawnok เสียอันนี้ Sawnok เสียไว้เอาพันธุ์ก่อนค่ะอย่ามันแก่บ่ทันอย่ามันหนาวก่อนจะเอาหน่วยบ่งามไปกินก่อน เอาใส่ถุงค่ะ ฝนตก เบิ่งอัน กะเพราค่ะงามงามงามพี่น้องเอ้ยมาเอาไปกินเด้อ กะเพรากำลังงามงาม Sawnok ก็มาทายตอนฝนตกค่ะ มะเขือนี่ค่ะบอกค่ะ มะเขือมะเขือ เก็บก่อน โอ้ เบิ่งบักพริกค่ะบักพริก พี่น้องจ๋าพี่น้อง บักพริกเห็นบ่คะอุ้ยดกคักดกคัก ดกบักแคนตาลูป Sawnok เลย มันเกิดเองค่ะจะได้กินย้อนนะคะเห็นบ่คะ ฝนตกฝนตก บรรยากาศฝนตก องุ่นกระซุกกะเด้อค่ะ องุ่นกระซุกแล้วแต่ Sawnok ยังบ่กินมันให้มันสุกเบิดก่อนที่สิกิน เห็นไหมคะผักบุ้ง Sawnok ก็งามงาม สิเก็บไป เฮ็ด กินกับแกงไตปลาอยู่ค่ะผักบุ้ง Sawnok มาเบิ่งผักซี Sawnok ปลูกผักซี พี่น้องเอ้ยเบิ่งไหนกำลังงาม เห็นบ่คะ ผักซี Sawnok กำลังงาม เบิ่งขึ้นซ้าย Sawnok หนาจิตพืชเลยค่ะหนาจิตพืชเลย ตะไคร้ วันนี้ฝนตก บรรยากาศน่านอนค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะให้เบิ่งบรรยากาศ รอบสวน ฝนตกตอนฝนตก สดชื่น มันตกบ่แห้งค่ะ ตกบ่แห้ง อันนี้ Sawnok ให้เบิ่งไอ้ อันนั้นค่ะคือสีสุกแล้วค่ะเห็นบ่คะ พุนน่ะสิสุกแล้ว Sawnok ว่าลองจับเบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ยสุกแล้วค่ะนิ่มแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว เบิ่ง สวน มะเขือ มะเขือสวนพริกค่ะเห็นบ่คะ กำลังเลยถ้าฝนตกอย่างนี้เนี่ยเสียนั่นอยู่ค่ะ นะคะ เมื่อวานก่อน Sawnok เมื่อวันเสาร์ Sawnok ตัดไอ้วันอาทิตย์ไหมคะตัดใบมันออกบ่คะ ให้มัน ตัดใบเล็กๆออกใบกิ่งเล็กออกนะ บ่คะ พริกค่ะพริก พริกออกดอกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย แต่สิบ่ได้อัน ท่านแก่ บ่ปีนี้ ย่านหนาวมาก่อน บ่คะ สวนพริกกำลังเขียวงามเอาฝนตกอย่างงี้วัดมือเนี่ยอดบ่คะ แตงไทย Sawnok จะได้กินย้อนอยู่ได้ค่ะ บ่ค่ะอุ้ย ฝนตก เห็นบ่คะแตงไทยเห็นบ่คะ โซ นั่นน่ะกิ่งนี่น้อยหนึ่งได้อค่ะนี่ นะคะเห็นบ่คะ กิ่งนี่น้อยหนึ่งเนี่ย นี่ค่ะนี่ นี่ทั่ว Sawnok ค่ะเห็นบ่คะ แมงแคงค่ะแมงแคง ทำให้มันบ่หน่วย มันบ่สมเห็นบ่คะ นะ บักพริกเต็มดอกกำลังงาม บ่คิดว่าสิได้ขนาดนี้นะนี่ค่ะ เพราะว่าปลูกล่าปีนี้ปลูกซ่า เพราะว่ามันหนาวแห้งค่ะปลูกลงกระต่ายเบิด แกงไตปลาสักหน่อย เปลี่ยนสุด <laughs> ออกมาสวน ดูบรรยากาศรอบๆสวนฝนตกค่ะ เห็นบ่คะ สวนพริก สวนมะเขือไทยใน ฮังการี นี่ผู้ใดออกมาแล้วค่ะฝนตกอยู่แต่สนุกที่บ้านนี่แหละออกมาสวน <laughs> แต่ขอเก็บไอ้ ถั่วก่อนค่ะ เบิ้งค่ะเห็นบ่คะ เบิ้งดอกไม้งาม บ่คะพี่น้องเบิ้งเนี่ย งามงาม ดอกยี่โถ บรรยากาศ ขณะฝนตก แต่นอนเว้นวะพี่น้อง สนุกว่าเป็นตานอนเว้นได้ค่ะ ตกชื่นใจเบิ่งลูกสาว Sawnok เห็นบ่คะ ลูกสาว เฝ้า ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เข้ามาฮอดบ้านแล้วค่ะ Sawnok ต้มยำเห็นบ่คะ ไม่ Sawnok กินต้มยำทะเลค่ะ มาเด้อมากินกันแซ่บๆ Sawnok ต้มใส่ใบกะเพราเด้อค่ะต้มยำทะเลเนี่ยใส่ใบกะเพราแซ่บค่ะ หอม ใส่ใบกะเพราแดงนี่ค่ะแซ่บบ่พี่น้องอยากนำบ่มากินนำ Sawnok เด้อมื้อเที่ยง Sawnok บ่มีเวลา Sawnok ก็เลยเฮ็ดกับข้าวไว้เมื่อ8 โมงกว่าค่ะ ต่อด้วยแกงไตปลาค่ะ Sawnok กันได้แต่ไตปลาแบบซองนะคะ นกเอาปลากระป๋องใส่ลงไปค่ะ เดือดเลย อันนี้คือ มะเขือค่ะที่ Sawnok เก็บมาหั่นกับแตงค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว Sawnok จะเอาลงเลยแล้วค่ะ ใบมะกรูดก็สดๆค่ะเก็บมาจากต้น Sawnok ชอบ ว่าสิกินนมจีนบ่ค่ะเดี๋ยวลองเบิ่ง บอสอันต้มยำให้เพิ่น กินต้มยำ เพิ่นบ่ค่อยมักดอกแบบนี้ มากินเด้อค่ะมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เห็นบ่คะนี่ มันแต่ปลา Sawnok นี่ค่ะเห็นบ่คะนี่ โอ้พี่น้อง คักคักคักแล้วบาทนี่เห็นบ่ น่ากินบ่คะ มาเด้อมากินข้าวเที่ยง นำกัน ค่ะตอนนี้เดือดเต็มที่แล้วนี่คือชูรสของเฮาค่ะใส่ชูรสลงไป พี่น้องเป็นอะไรคะ ใจขายได้อยู่บ่ Sawnok มันสิมีผู้ซื้ออยู่บ่นี่ นะคะ Sawnok ขอซิมมันก่อนว่าสิแซ่บบ่ ขาดหยังบ่ อย่างแซ่บเลยค่ะบ่ต้องใช้อย่างเลย แซ่บมากอร่อย อร่อยอร่อย ค่ะ คลิปนี้ Sawnok กามมาเบิงบรรยากาศฝนตกให้เบิงค่ะ แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้เบิง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Sawnok นำเด้อค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย